ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ทุกข์บ่มีหลังคา พอได้ซนพอได้อยู่
อะไรครับ ผมถาม เว้าม่วนม่วน บ่คืออีเฒ่าอยู่บ้านเด้อ ยืมร้องไป ไป
ยังบ่ทันได้ไปครับ
ร้องไปเด้อ ยืมเด้อ
ครับ
เออ เขาเขียนไว้อยู่ตัว เขาบ่จำกัดอายุ คนหนุ่มก็ไปได้ คนเฒ่าก็ไปได้ เขียดบ่เอ๊ะก็ไปได้คือกันเด้อ เขียดบ่เอ๊ะ
ครับ
เออ อีน้องไอ้ก็ไปได้
จ้ะ
นักน้อยเขาก็ให้ไปได้ล่ะ ว่าแต่มันคนได้เหมือนมายืม
ครับ
เออ เขาไป เออ เขาก็เขียนไว้ราคาอยู่ดอก บุฟเฟ่ต์ ผัดว่าได้บ่ แต่ว่าผู้ใดกินหลายๆ เอาไปเด้อยืม
ครับปู่
บุฟเฟ่ต์ถาดบักใหญ่เด้อยืม แม่ครูพาพ่อไปกินเนาะ บุฟเฟ่ต์ชุดละเท่าไหร่ มื้อนี้สิไปกินอีกเด้อ เอาเด้อ เอาเด้อ เริ่มหาวแล้ว
ครับปู่
เออ อีนางไอ้สิไปนำพ่อบ่ คันจะไป พ่อจะเรียก
จ้ะ
รู้จักไหม ท่านละเท่าไหร่ยืม
เท่าไหร่ครับปู่
ท่านละ 60 บาท นั่น มึงดู ราคา 60 กินจนอิ่มยืม
กินจนอิ่มดิปู่
กินจนอิ่ม ผู้ใดก็ไป มื้อนี้พ่อเลี้ยง โอเคบ่ อีนางเล็กน้อยพ่อก็เลี้ยงได้ แค่บอกเอ๋ก็ไปได้เนาะ
ครับ
เออ อีนางแตงโมอยากไปเพื่อตัวก็ไปร่วมแตงโม เขาเขียนไว้อยู่ดอก บุฟเฟ่ต์ท่านละ 60 บาท เข้าใจ ร้านนี้กินเต็มอิ่มเลย อาหารเพียบ เขาแก่งาม บริการดีพร้อมเลย ป๋า เอาชุดเล็กหรือชุดใหญ่ครับ คุณล่ะ แต่ว่าพ่อบ่เอาเป็นชุดได้เรื่อง
ครับ
พ่อว่าเอาเป็นบุฟเฟ่ต์ดีกว่า พ่อได้ว่าจะคืออย่าง มันมีชุดน้อยชุดใหญ่เนาะ
ครับ
อีนั่นก็ก้อยกินได้นำเขาบ่
กินได้จ้ะปู่
กินได้ก็ไปเอา แค่ทั่วไปเขาบ่เคยอื่นน่ะ
จ้ะ
เขาขายหมดมื้อเด้อละมึง เขาขายหมดมื้อ เขาเปิดร้านหมดมื้อเด้อ
ครับปู่
ผู้ละคำเขาจะคือปื้อ ท่านอยากไปก็ไป ไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปเนาะ
ครับ
มันมีแค่นั้นนะ งามกินก็กิน เรื่องงามทำบุญก็ทำ งามม่วนก็ม่วน เออ แม่ครูว่าพ่อคือไปคือต้นผ้าป่า วัดบ้านเจ้าไหว่าซั่น ไปหาปู่หมางว่าซั่น เออ ไปช่วยเพิ่นเฮ็ดบุญ เออ คือไปตึกกระเบื้อง ช่วยเพิ่นขออนุญาตพ่อได้บ่ได้ ไปเลย จะไปก็ไปก็
ครับปู่
ไปได้อยู่ดอกนะ ร่วมบุญกันไปหม่องละเล็กละน้อยไปเนาะ อ่ะ มาบาดนี้ รับขันคนเด้อ ขอให้โดนนะอืม
ครับ
อันนี้คือผ่านมาทางช่องบักเขือ นอทอถือวันพร้อมครอบครัว พร้อมกับนางดวงพรพร้อมครอบครัว งานคือพาพัน หลายผู้หลายคนบนพูดเดี่ยวจนมือพวกมาได้พอ นางคือพานัง อ้าวให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาจะเดินจะเดินนะลูกนะ พ่อได้ค่าปลาทูดอกเอื้อมหาทั้งมือกระดาษเนาะ
ครับปู่
เอื้อมได้กินปลาทูเปลี่ยนแล้วเอื้อม
ครับ
คือจะคิดว่าค่อยอยู่แล้วเอื้อ
ครับปู่
ม
ประหยัดประหยัด
อันนี้คือร่วมบุญมาผ่านมาข้างของอื้อนั่งกี่วัน
จ้าปู่
ก็บอกเคลีย เนาะหลายผู้หลายคนผู้ละ70 80มือโขกมือดาบมือโขกมือหมาเฮงเฮงแล้วก็รวยทุกคนจะเดินจะเดินนะลูกนะ ลูกเอ๋มือแห้ง ข้างบ่มือแห้งข้างบ่แข็งแรง คือหยังมันกับบ่เป็นทางเด้อ
ครับปู่
นายเอกชัยพวงหูงานนางวิไลวันก่อนก่อนคณะงืมขอกราบคารวะขอขาดคุ้มข้างบุญกับอีพ่อเนาะ ก็คือเอกต้นรู้ไข่ ว่าท่านได้งอ ว่าท่านไปขึ้นเงินบ่
จ้าปู่
ครับปู่
มันขึ้นง่ายคือขึ้นต้นไม้บ่ เอาอย่างนี้บอกแค่อีก ให้พ่อพาไปว่าพ่อจะพาไปขึ้นเงิน ไปขึ้นเงิน ในราคาเท่าไหร่หูจักบ่
จักบาทปู่
เกิดคือ ขึ้นบ่ง่ายก็เกิดคือนั่นน่ะ เขามือใจอยู่หรอกเนาะ อ้าวให้มือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะอ้าวจะเดินจะเดินแค่เกิดคือบาทเท่านั้นน่ะ ขึ้นบ่ง่ายกว่าคือมันขึ้นง่ายคือไปคือ ขึ้นยากขึ้นยากเรื่องก่อน
จ้าปู่
พ่อบอกไปมันบ่ไปค่ะพ่อบ่พาไปมันก็บ่ไป เว้ายากเว้ายากเว้ามึงไปยังวะ เอาอย่างนี้วันนี้เนาะ
จ้า
ลูกร้านได้สะสมทางบุญเพื่อจะได้ไปสร้างช่างพุทธศาสนาเนาะลูกเนาะร่วมสร้างมหาเจดีย์19 ยอด มหาเจดีย์19 ยอด ขั้นผู้ใดบ่เคยเห็นก็ไปบุญเด้อ วัดปูแค่ช่องมาคู่ผ้าเฮ็ดผ้าสร้างนั่นละ ลูกหลานได้ร่วมแรงร่วมใจกัน ขอหอยแขนนำไม่คู่ไป ไม่ใช่การเรื่องอะไร แต่เป็นการทำบุญออกจากจิตจากใจเนาะเนาะ
ครับปู่
คือหยังมันก็ต้องมือเขารักคือหยังมันก็ต้องมือผู้นำ ขั้นผู้นำผ้าเฮ็ดผ้าสร้างมันก็สำเร็จ ขั้นผู้นำบ่ผ้าเฮ็ดผ้าสร้างเฮ็ดพ่อเร็วกินเร็วมือมันก็บ่ออกมาสวยงามเริ่ม
ครับปู่
ออกมามันก็บ่เต็มร้อยแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อันนี้ผลงานออกมาโอ้ของ ของทางเขยนี่คือได้ดีรู้เรื่อง
ครับ
เอาพอวัดให้เด้อว่า ทางมหาเกลือคะแนนเต็มร้อย แต่ว่าพอให้บ่มันยืมเด้อ
ครับ
ให้คือ
ให้ซื้อ70
เกิดคือเปอร์เซ็นต์ ให้เกิดคือเปอร์เซ็นต์เด้อ
ครับปู่
ถือว่าผ่านเนาะเกิดคือถือว่าผ่าน
ครับ
เกิดคือเปอร์เซ็นต์ถือว่าผ่านแล้วทำงานดีอยู่ดอกเด้อ หมดแล้วใช่ไหม ฮะ หมดแล้วก็คือซื้อเมืองน้ำมะพร้าวหวานคือมือว่านอยู่บ่ลืม
ครับ
มือว่านมันไปซื้อเจ้าเก่าบ่ซื้อมันก็เด้อ เว้ยลืม
ครับ
เจ้านี่บ่เป็นทาเหมือนลืม
บ่เป็นท่าติปู่
โอ้ยบ่คือมือว่านมือว่านหวาน
ครับ
ว่ามือจางไหนว่ามันดูจากเขาไป
<laughs>
ไปจังซั่นลืม โอ้บักพร้าวนี่มันจะเปลี่ยนแปลงแน่เนาะลืม
ครับปู่
โอ้ยเข้าไปซื้อเจ้าใหม่เด้อ
ครับ
โอ้ยบ่เป็นค่าเจ้าไปซื้อเจ้าทัดไปลองเบิ่งดูไป อันนี้ก็ราคาเก่าคือแต่ว่ามันคือบ่แคบคือหมู่บ้านนี่ว่ะ เอาลองถุงเก็บคือลองมึงเริ่ม
ครับปู่
ไปซื้อถุงเก็บคือไปมึง
ครับปู่
ไปเปื้อนน้ำบักพร้าวให้ได้ท้อโอ้ จางไรเรื่องจางไรไปซื้อมึงได้บ่เครียด คือว่าพ่อปากประเดี๋ยวเรื่อง
ครับ
ไปซื้อมึงได้บ่เครียดเด้อ
ครับ
อื้อนั่งอื้อนั่งจากมูมันจะซื้อกว่ามือแล้วมันว่า จางอื้อหรืออยู่ว่าฉัน
จ้าปู่
ไปซื้อมึงเด้อ
จ้า
ลงไปซื้อมึงเด้อ หาแค่นี้แหละเนาะ
จ้าปู่
อ้าวขอให้ลูกนะมือโคกมือราบมือโคกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยๆเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุ สาธุสาธุปู่
ค่ะสวัสดีค่ะแตงโมกราบสวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายทุกทุกท่านเนาะค่ะที่สละเวลา อันมีค่าเขามาติดตามเขามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องแตงโมเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ค่ะเฮาก็มาตามแนวทางค่ะ หวยรัฐบาลค่ะวันที่ 16เนาะเอ้ยวันที่2เนาะค่ะ2พฤษภาคมค่ะ ค่ะ ก็หลายผู้หลายคนเนาะค่ะก็อยากเบิดหนี้เบิดสินค่ะกับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเฮาก็ตั้งจิตอธิษฐานค่ะขอโชคขอพรเนาะค่ะจาก ค่ะ ปู่เฮาค่ะ ค่ะทุกมื้อนี้เนาะค่ะปู่เฮาบอกว่าอันใดมันก็มีแต่แนวแพงๆเนาะค่ะ น้ำในอันใดเฮาก็ได้ซื้ออยู่ซื้อกินค่ะสำหรับน้ำเนาะค่ะขวดละ17บาทเนาะค่ะ เพราะว่าจะเป็นขวดน้อยหรือขวดใหญ่ค่ะก็ยังเป็น17บาทคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะก็อย่าลืมนะคะ ค่ะ ปู่ก็บอกว่าปู่ก็ถามทีมงานเนาะค่ะ ไอ้โกนบ่ยิ้มโกนบ่แตงโมโกนบ่เนาะค่ะก็บ่มีผู้ใดโกนจักคนเนาะค่ะก็นอนดิบนอนดีทุกผู้ทุกคนค่ะทุกมื้อนี้ค่ะ แต่ว่าแม่ครูโกนเนาะค่ะ เสียงของแม่ครูเฮาโกนค่ะ19ว่าซั่นว่าปู่ว่าเนาะฟังดีๆพิจารณาคักๆค่ะ เสียงแม่ครูเฮาโกน19ค่ะ โกนสนั่นเมืองโกนจนฮอดวันที่2เนาะค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะปู่ตาบอกว่ามันคือร้อนแท้อากาศมันร้อนแท้ค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่17เนาะค่ะ แต่ว่าปู่ตาบอกว่า ช่วงนี้อุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็น90เนาะค่ะ จาก17ค่ะ เพิ่มขึ้นเป็น90ค่ะ ค่ะปู่ตาก็บอกว่าค่าโตเสี่ยเอกค่ะ17ค่ะ สู้ปู่ตาบ่ได้ค่ะ ค่าโตของปู่ตาเฮาสูงสุดเนาะค่ะ สูงอีหลีปู่ว่าเนาะค่ะค่ะปู่ตาเป็นคนหล่อค่ะ ค่าโตของปู่ตาเฮาอยู่ที่770เนาะค่ะสำหรับเสี่ยเอก17ค่ะ ค่ะแล้วปู่ก็บอกเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ ปู่ตาผู้ใดอยากกินไปอยากกินบุฟเฟ่ต์กับปู่เนาะค่ะ ปู่ชวนลูกชวนหลานไปกินบุฟเฟ่ต์คนละ60บาทค่ะบ่แพงปู่ว่าเนาะค่ะถูกๆหนึ่งค่ะ ผู้ใดอยากก็ไปกินเนาะค่ะหรือผู้ใดมักกินส่วนตัวก็คนละ60บาทค่ะ ค่ะ ปู่ตาก็ไปเยี่ยมไปเยียนช่างเสยเนาะค่ะ ปู่ตาไปเบิ่งค่ะช่างเสยสั่งค่ะ ปู่ตาให้คะแนนช่างเสยอยู่ที่70%ค่ะ อยู่ที่70%เนาะค่ะสำหรับปู่ให้ช่างเสยค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ปู่สันน้ำมะพร้าวค่ะ ปู่บอกว่าน้ำมะพร้าวมันจางเนาะค่ะ ให้ไปซื้อร้านใหม่ค่ะร้านที่ถุงเขาเขียนไว้ว่าถุงละ70บาทเนาะค่ะ ค่ะให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แตงโมก็สิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านไปก่อนค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยค่ะสำหรับคลิปนี้แตงโมขอกราบสวัสดีค่ะ